ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมากองทัพบกไทยได้ดำเนินนโยบายในการยกระดับขีดความสามารถทางยุทโธปกรณ์อย่างจริงจัง เพื่อให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามในยุคสมัยใหม่ และหนึ่งในก้าวสำคัญที่สร้างกระแสความสนใจในระดับภูมิภาคก็คือ การตัดสินใจจัดหาระบบรถถังหลักแบบ VT สี่ หรือ MBT-3000 จากประเทศจีน ซึ่งถือเป็นก้าวใหม่ของการเสริมสร้างอำนาจการรบภาคพื้นดินให้กับกองทัพบกไทยอย่างเต็มรูปแบบรถถัง VT สี่ หรือ MBT-3000 พัฒนาโดยบริษัทนอรินโคของสาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นรถถังรบหลักที่ออกแบบขึ้นสำหรับตลาดต่างประเทศ โดยมีจุดเด่นในด้านความทันสมัยของระบบควบคุมการยิงการป้องกันตนเอง และขีดความสามารถในการรบในสนามรบร่วมสมัยที่หลากหลายการตัดสินใจของประเทศไทยในการจัดหาระบบ VT สี่ ครั้งแรกเกิดขึ้นในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งในขณะนั้นกองทัพบกไทยต้องเผชิญกับความล่าช้าและปัญหาเชิงเทคนิคในการจัดหาระบบรถถังอพอแอมจากยูเครนความล่าช้าดังกล่าวนำมาซึ่งความจำเป็นในการหาทางเลือกใหม่ที่สามารถตอบสนองต่อความต้องการของกองทัพบกได้อย่างทันท่วงที และในที่สุดทางรัฐบาลไทยได้ลงนามในข้อตกลงกับนอริงเคอร์เพื่อจัดหาระบบ VT สี่ ล็อตแรกจำนวน ยี่สิบแปด คันพร้อมเพราะระบบสนับสนุนต่างๆรถถัง VT สี่ มีน้ำหนักประมาณ ห้าสิบสอง ตันติดตั้งปืนใหญ่กลขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร พร้อมๆระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติสามารถยิงกระสุนจากเกราะวงเล็บเปิด แอล ซี วงเล็บปิด กระสุนระเบิดแรงสูงวงเล็บเปิดอีวงเล็บปิดและยังสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีจากลำกล้องได้อีกด้วยระบบป้อนกระสุนอัตโนมัติช่วยให้พลประจำรถลดเหลือเพียง สามนายและยังเพิ่มอัตราการยิงได้สูงถึง แปด นัดต่อนาทีในแง่การป้องกันรถถัง VT สี่ ได้รับการติดตั้งเกราะคอมโพสิตและระบบปฏิกิริยาระเบิดวงเล็บเปิด L หรือวงเล็บปิดรุ่นใหม่ที่เรียกว่าแฟลบสี่พร้อมพร้อมระบบป้องกันเชิงลุกซัฟเคียวที่สามารถรบกวนระบบนำวิถีของอาวุธต่อต้านรถถัง เช่นขีปนาวุธนำวิถีด้วยเลเซอร์หรืออินฟราเรดอีกทั้งยังมีระบบตรวจจับและเตือนภัยจากลำแสงเลเซอร์ ซึ่งจะส่งเสียงเตือนพลประจำรถเมื่อถูกล็อกเป้าด้วยอาวุธนำวิถีระบบควบคุมการยิงของ VT สี่ ยังได้รับการอัปเกรดให้มีความแม่นยำสูงโดยใช้กล้องตรวจการกลางวันและกลางคืนแบบ บี เอ็ม มียินและเลเซอร์วัดระยะสามารถตรวจจับเป้าหมายและยิงโจมตีได้ในทุกสภาพอากาศ รวมถึงการยิงขณะเคลื่อนที่ระบบนี้ได้รับการออกแบบให้พลปืนและพลขับสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับผู้บังคับการรถถังแบบเรียนไทย ช่วยให้การวางแผนและตัดสินใจในสนามรบมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้านเครื่องยนต์รถถัง VT สี่ ใช้เครื่องยนต์ดีเซลแบบเทอร์โบชาร์จ ขนาดหนึ่งสามร้อยแรงม้าให้ความเร็วสูงสุดที่ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน และสามารถวิ่งข้ามภูมิประเทศทุรกันดารได้เป็นอย่างดี ด้วยระบบกันสะเทือนแบบพาวบายและล้อแบบไฮดรอลิกซับแรงกระแทก ซึ่งเหมาะกับภูมิประเทศของประเทศไทย โดยเฉพาะการทดสอบรถถัง VT4 ก่อนรับเข้าประจำการได้ถูกดำเนินการอย่างเคร่งครัด โดยกองทัพบกไทยไม่ว่าจะเป็นการทดสอบภาคสนาม การวิ่งไกล การยิงเป้า การทดสอบความร้อน ความชื้น และฝุ่นละอองที่สภาพแวดล้อมแบบเขตร้อนสามารถก่อให้เกิด โดยรถถัง VT4 ผ่านการทดสอบทั้งหมดอย่างน่าพอใจถือเป็นรถถังที่ตอบสนองต่อความต้องการของไทยได้อย่างครบถ้วนการส่งมอบรถถัง VT4 ดำเนินไปอย่างราบรื่น โดยล็อตแรก ยี่สิบแปด คันได้เข้าสู่ประจำการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และตามมาด้วยล็อตที่ สอง อีก สิบ คันในปีถัดไปโดยทั้งหมดประจำการอยู่ในกองพลทหารม้าที่ สอง รักษาพระองค์จังหวัดสระบุรี ซึ่งถือเป็นหน่วยยุทธการระดับหัวหอกของกองทัพบกไทยผลจากการประจำการรถถัง VT4 ทำให้กองทัพบกไทยสามารถปลดประจำการรถถังรุ่นเก่าหลายแบบ และยกระดับความสามารถในการรบในยุคใหม่ได้อย่างชัดเจน ทั้งในด้านการตอบโต้การลุกราน การป้องกันดินแดน การฝึกร่วม และการเป็นกำลังหลักในภารกิจสันติภาพหรือความช่วยเหลือทางทหารระหว่างประเทศในมิติความร่วมมือระหว่างไทยจีน การจัดหา VT4 ยังสะท้อนถึงระดับความสัมพันธ์ทางยุทธศาสตร์ที่แน่นแฟ้นมากขึ้น การถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วนให้กับฝ่ายไทย การฝึกอบรมบุคลากร และการบำรุงรักษาระบบในระยะยาวส่งผลให้ไทยสามารถซ่อมบำรุงและจัดการระบบรถถังได้ภายในประเทศ ลดภาระการพึ่งพาต่างประเทศในระยะยาวนอกจากนี้รถถัง VT4 ยังมีศักยภาพในการปรับปรุงเพิ่มเติมในอนาคต เช่นการติดตั้งระบบพเคสี Protected System วงเล็บเปิดวงเล็บปิดขั้นสูง ระบบควบคุม ยู เอ็ม จากภายในรถถัง การบูรณาการระบบ ซี สี่ เซอร์กับหน่วยรบอื่นๆรวมถึงการพัฒนาเวอร์ชันเฉพาะที่เหมาะกับภารกิจของกองทัพบกไทยโดยเฉพาะในภาพรวม การจัดหารถถัง VT4 ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่สะท้อนถึงแนวทางการปรับปรุงยุทโธปกรณ์ของไทย ที่มุ่งเน้นความทันสมัยประสิทธิภาพในการลดความสามารถในการบำรุงรักษาและความคุ้มค่าทางงบประมาณ โดยสามารถตอบโจทย์ทั้งด้านเทคนิคและยุทธศาสตร์ในระดับภูมิภาคได้อย่างครบถ้วนกองทัพบกไทยยังแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่าการจัดหายุทโธปกรณ์สมัยใหม่ไม่ได้เป็นเพียงการซื้อของเท่านั้น แต่คือการลงทุนระยะยาวเพื่อความมั่นคงของชาติการเสริมสร้างกำลังรบเพื่อป้องกันอธิปไตย และการเตรียมความพร้อมพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงของสงครามยุคใหม่ ในอนาคตอันใกล้มีความเป็นไปได้สูงที่ประเทศไทยจะดำเนินการจัดหาระบบสนับสนุนสำหรับรถถัง VT4 เพิ่มเติมเช่นรถซ่อมาบำรุงสนาม รถเกราะขนส่งกระสุน ระบบฝึกจำลองการรบ และแม้กระทั่งการพัฒนารุ่น VT4 ที่มีความสามารถเฉพาะ เช่นระบบรบไร้คนขับหรือใช้ยาในการช่วยตัดสินใจสุดท้ายนี้รถถัง VT4 ไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ของไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวอย่างของการเปลี่ยนผ่านของกองทัพไทยจากยุคดั้งเดิมสู่กองทัพที่มีความคล่องตัว ทันสมัยและพร้อมพร้อมรบในทุกสถานการณ์เป็นการวางรากฐานสำหรับอนาคตแห่งความมั่นคงของประเทศไทยอย่างแท้จริง